MOU นะฮะว่าไม่ใช่ว่าแปลว่าเป็นการเขียนปุ๊บแล้วก็อาจจะโหวตไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น
มันไม่ใช่คำสัญญา
ไม่ได้คำสัญญา
มันข้อตกลง
อ่า อันนี้คือการทบทวนนะแล้วบวกกับเรื่องของนโยบายต่างๆที่พรรคจะออกมาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็คือสัปดาห์หน้านี้แล้วเก้าอี้รัฐมนตรีด้วยนะที่ยังไม่ทันไรเนี่ยก็จะเห็นสัญญาณกันว่าการแย่งกันแล้วนะครับทีนี้อยากจะให้อาจารย์เสรีเดาก่อน คาดเดานะนี่ทั้งหมดนี้เป็นการคาดเดานะครับว่านโยบายที่อยู่ใน MOU ที่จะเขียนในรายละเอียดอาจารย์คิดว่าเขาจะเขียนในเรื่องนโยบาย ไหม
อันเราก็ลองไล่ดูสินะครับ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารอันนี้อาจจะผ่านเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางกองทัพเองเขาก็มีนโยบายลดลงเรื่อยๆจนกลายเป็นไม่เกณฑ์
อ่ะเป็นไปได้หนึ่งแล้วหนึ่งนะอ่ะสอง
อ่า แก้รัฐธรรมนูญอันนี้อย่าลืมว่าเมื่อรัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติถ้าจะแก้ก็ต้องผ่านประชามติ และประชาชนคงถามว่า จะแก้มาตราไหนและเป็นประโยชน์อะไรแต่อย่าลืมนะก้าวไกลเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะแก้นะคะ เขาบอกเขาจะร่างใหม่ทั้งฉบับค่ะ
อ่า
อันนี้ยังคงเป็นเรื่องต้องถกกันอยู่ว่าระหว่างร่างใหม่ทั้งฉบับกับแก้จะเอาอย่างไรแต่ถ้าจะแก้ไอ้ถ้าจะแก้อาจจะไม่ต้องถามประชาชนแต่ร่างใหม่ทั้งฉบับต้องถามประชาชน
ประเด็นแก้รัฐธรรมนูญนี้อาจจะยังไม่ชัวร์นะแต่คิดว่าอันที่หนึ่งมีอ่ะสามเหรอครับ
อือ เลือกตั้งผู้ว่าอันนี้พี่ว่าถกกันตายเลย
ทุกจังหวัด
เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดอันนี้หลายคนนั้นเกรงว่ามันจะไปขัดกับ มาตราที่บอกว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้
ไม่ได้โอ
แล้วต้กลงเนี่ยส่วนกลางที่เขาส่งผู้ว่าไป ในการที่จะมีการกำกับดูแลจะเป็นอย่างไรเราจะอิสระกันขนาดที่เป็นสาธารณรัฐหรือสมพันธรัฐอย่างนั้นหรือพี่ว่าข้อนี้ถกกันแน่นอน
เกี่ยวกับความมั่นคงด้วยนะครับอ่ะถัดมาข้อที่สี่
สมรสทัดเทียมโอ้โหอันนี้ทุกคนสนับสนุนแน่นอนเพราะว่าต้องการคะแนนจาก แอล จี บี ที
ครับข้อที่ห้าฮะ
แรงขั้นต่ำจะฟังไหมจะฟังนายจ้างไหมหรือว่าคิดว่านักการเมืองสามารถกำหนดได้โดยไม่สนใจอย่าลืมนะธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมาต๊อบคงได้ยินคำว่าไตรภาคี ก็คือลูกจ้างนายจ้างรัฐบาลสามเจ้าต้องมาคุยกันไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะทำตามใจชอบ
แต่นโยบายนี้ผมเคยฟังนะเรื่องนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเขาบอกว่าโอเคจะขึ้นให้กับแรงงานแหละนะจะต่างดงต่างด้าวอะไรขึ้นให้หมดแต่เขาก็จะมีอีกนโยบายหนึ่งที่คลอดออกมาอุ้มผู้ประกอบการ แต่เราก็สงสัยว่าแล้วเขาจะเอามาตรการอะไรเอางบที่ไหน
จะเอางบประมาณที่ไหนมาอุ้มเออ
นี่แหละตรงนี้แหละ
อันนี้ต้องฟังเสียงนายจ้าง อย่าลืมนะมีคนพูดบอกว่า อาจจะมีการย้ายฐานการผลิตได้ยินไหม
อ่าได้ยินแล้วครับ
ที่คิดจะมาอาจจะเปลี่ยนใจ
ไปนู่นเวียดนามอินโด
นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมบางแห่งเนี่ยเขาบอกเขาต้องปิดเลย
ครับ
นะและในขณะเดียวกัน เอส เอ็ม อี เขาก็บอกว่าเขาอาจจะต้องลดลูกจ้างลงหนึ่งในสามมันจะเกิดการตกงานไหม เงินเฟ้อจะเกิดขึ้นไหมสินค้าเราจะแพงขึ้นไหมราคาสินค้าเราเมื่อไปแข่งขันกับต่างชาติสมมติเราทำสิ่งเดียวกันกับบราซิลเราทำสิ่งเดียวกันกับอินโดเราทำสิ่งเดียวกับเวียดนามเราจะสู้เขาได้ไหมทั้งหมดเหล่านี้เรื่องนี้นะครับ
อืม
มีการสัญญากันไว้หลายรายเหมือนกันแต่รายที่เด่นที่สุดของเขาคือหนึ่งร้อยห้าสิบสองกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยรายหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบอีกรายหนึ่งหกร้อยจะเอาอะไร
<laughs> เอาล่ะอ่ะแล้วข้อถัดมาอันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่จะให้พ่อกลับบ้าน
เอาข้อนี้ข้อนี้ไม่ได้เลยนี่ก็โทษคดีทางการเมืองเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งต้องพูดถึงเรื่องพ่อกลับบ้าน
อ่า ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรับไม่ได้กลับมาเนี่ยกลับได้เขาชอบพูดนะว่าเขาเนี่ยนะต้องจากบ้านจากเมืองพี่ก็ขอเปลี่ยนคำว่าจากไปว่าหนี
อืม
เขาไม่ได้จากเขาหนี แล้วเขาบอกว่ากลับบ้านไม่ได้พี่ต้องบอกว่าไม่ได้เอ่อเขาไม่กลับมาเองไม่ใช่กลับบ้านไม่ได้แต่กลับมาต้องติดคุกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยมีคำพูดอันหนึ่งว่า จะต้องนิรโทษกรรมคดีการเมืองรวมทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งพี่บอกเฮ้ยคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าคดีหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่คดีการเมืองเป็นคดีทางอาญาเพราะผิดทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ต้องแยกกัน ใช่ อืม
ซึ่งเป็นคดีความมั่นคง
อ่า
ไม่ใช่คดีการเมือง
อ่าโอเคอ่ะข้อถัดมาฮะมีอีกไหมครับ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ <coughs> อันนี้พี่ว่าผ่าน เพราะหลายพรรคคุยกันเพียงแต่จะผ่านที่เท่าไหร่
อ่า
นะคะเพราะว่าบางคนก็จะมีขั้นบันไดบางคนให้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะก็พี่เองก็สละมาหลายปี
นั่นคือส่วนหนึ่งของรัฐสวัสดิการ
อ่าสามพันนะครับอ่า
มีอีกไหมฮะ
ต่อไปการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เนี่ยผ่านแน่นอนเพราะสามารถที่จะเอาสิ่งที่ลุงตู่ทำไว้เป็นฐานและกระเด้งที่เขาเรียกสปริงบอร์ดนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าอะไร หนึ่งเงินสำรองเยอะไหม
อืม
นะครับทองเยอะไหม ท่องเที่ยวฟื้นหรือยัง ส่งออกฟื้นหรือยัง สิ่งต่างๆและก็การลงทุนเพิ่มขึ้นไหมสิ่งนี้เขาเองจะต้องบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจแต่เราเคยได้ยินผู้บริหารแบงก์ชาติว่าไหม
ว่า
เราไม่จำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจมันโตของมันแต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเรื่องรักษาเสถียรภาพสี่เสถียรภาพนะคะหนึ่งเสถียรภาพด้านราคาอย่าปล่อยให้เงินเฟ้อ สองเสถียรภาพด้านการคลังอย่าเที่ยวไปกู้หนี้ยืมสินมานะคะแล้วก็สามเรื่องของเสถียรภาพค่าเงินอย่าให้ค่าเงินของเราอ่อนตัวลงแล้วก็สี่เสถียรภาพของสถาบันการเงินก็ได้แก่ธนาคารต่างๆทั้งหลายความสำคัญในเรื่องการกระตุ้นนั้นแทบจะไม่มีในตอนนี้เพราะมันโตด้วยตัวมันเองได้แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องรักษาเสถียรภาพถ้าต้องกู้หนึ่งเสถียรภาพเสียหายแน่นอน
อืม
สองถ้าเกิดเงินเฟ้อก็อีกหนึ่งเสีย เสถียรภาพหายแน่นอน ขณะเดียวกันถ้าค่าเงินไทยอ่อนก็เสียไปสามเสถียรภาพ
เอาละฮะนี่คือเสถียรภาพรักษาเอาไว้ให้ได้เสียก่อนเถอะนะถ้าดูตอนนี้กระดานหุ้นเนี่ยมาอีกแล้วนี่วันที่เท่าไหร่แล้ว
เรื่องตั้งแต่จันทร์จนถึงพฤหัสสี่วันติดกัน
สี่นะ จันทร์ถึงพฤหัสแล้วนะเมื่อวานนี้ยังคิดว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตลาดน่าจะดีขึ้นบ้างแต่ปรากฏว่า
หลังจาก MOU เหรอ
ไม่ใช่ก่อนจะ MOU คือเมื่อวานมีการจับมือไง
อ่าฮะ
ใช่ไหมแต่ MOU ผมว่านักลงทุนต่างชาติเขาก็ต้องดูว่าการเมืองเนี่ยมันยังไม่นิ่งมันยังไม่มีความชัดเจนเขาก็เลยต้องชะลอเงินทุนไหลเข้ามา
และพี่ว่านักลงทุนหลายคน น่าจะมีความคิดเห็นเหมือนกับ นักธุรกิจคนดังของสิงคโปร์คนหนึ่งที่เขาเขียน ตอบได้อ่านไหม
อ่าละน่า
อ่าก็บอกคนไทยแปลกแปลกใช่ไหมคะอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าคนบางคนเนี่ยอย่าว่าแต่เป็นผู้นำประเทศเลยถ้าเป็นอยู่สิงคโปร์นะคะ
อาจจะเป็นไปได้ อ่า ครับ
แค่ลงเลือกตั้งเนี่ยคนสิงคโปร์ยังไม่เอาเลย
อ่านั่นสิงคโปร์นะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความไม่มั่นใจมันยังมีอยู่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ หนึ่งชะลอการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์สองชะลอการลงทุนในการจะมาตั้งฐานผลิตในประเทศไทย อันนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับ
คือนั่นน่ะคือแกว่งในทิศทางลบตลอดเลยนะบวกลบคือบวกลบก็นิดหน่อยคือแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ตอนนี้กระดาษกระดานหุ้นเนี่ยนะก็ยังอยู่ในแนวลบอยู่นะครับ
อ่า
เนี่ย
ก็คือมันไม่มั่นใจไงถ้ามันไม่มั่นใจก็เทขายมากกว่าที่
ผมว่าเขาจะมั่นใจก็คือหลังจากสัปดาห์หน้าที่ MOU นี้ ออกมาผ่านสาธารณะ
มันจะเปลี่ยนจาก MOU ตอนนั้นมันก็จะกลายเป็น agreement หรือกลายเป็น contract ก็คือหมายความว่าเปลี่ยนจาก
อ่าอ่า
บันทึกความเข้าใจกลายเป็นข้อตกลงหรือสัญญาที่เขาว่ากันเอาไว้นะครับ
อ่า
แต่อย่างไรก็ตามต๊อบมันก็ผ่านไปขั้นหนึ่งเท่านั้นเองสมมติเขาแถลงเนื้อหาได้ว่านโยบายจะเป็นเช่นไรหรือเขาแถลงได้ว่าใครได้กระทรวงใดมันยังมีตะเข็บใหญ่อีกก็คือว่ากระทรวงที่ได้ไปนั้นใครในพรรคจะได้ดำรงตำแหน่งซึ่งแต่ละคนแต่ละคนเขาก็ถือว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพทั้งนั้นแหละ
ไหนๆก็ไขความลับมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวก่อนจะพักเบรกทีมงานขึ้นภาพที่เขาจับมือกันชื่นมื่นมาก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์เสรีดูซิว่าเอ๊ะมีใครที่ยิ้มชัดเจนมีใครที่ ในสีหน้าเนี้ย
คือ พี่ว่ามี
อารมณ์ไม่ตรงกับความรู้สึก
มียิ้มจริงใจหนึ่งคนดูกันเอาเองนะคะ
แต่นี้มีอะไรยิ้มจริงใจหนึ่งคน
อ่าสองยิ้มฝืนฝืนหนึ่งคน
ยิ้มฝืนๆหนึ่งคน
และที่เหลือนั้นไม่ยิ้มค่ะ
อื
ดูซีเรียสพอสมควรทีเดียวนะคะ
ม ต้องถามเขาล่ะว่าจับมือแน่นหรือเปล่าหรือจับแบบหลวมๆ
อาจจะจับแน่นก็ได้แต่เราต้องดูที่สีหน้าค่ะเพราะสีหน้าและแววตาเนี่ยนะต๊อบเคยได้ยินไหมว่า ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่ารอยยิ้มของคนคนหนึ่งเนี่ยแสดงถึงดวงใจที่ริงโรจน์นะคะส่วนรอยยิ้มของคนบางคนนั้นเอาวะยิ้มก็ยิ้มวะแต่จริงๆกูผิดหวังอย่างแรงจะโดนนายด่าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ของหัวใจได้ยินครับ เออ
และในขณะเดียวกันอีกสามคนก็ ก็เป็นรัฐบาลก็ยังดีกว่าเป็นฝ่ายค้านเอาก็ให้มากูก็มาแล้วแต่ว่าคนเดียวสามคนห้าคนจะได้ตำแหน่งอะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าวท่านผู้ชมว่ายังไงฮะอันนี้คือแค่ภาพช็อตหนึ่งนะอันนี้เป็นภาพช็อตหนึ่งที่เขาถ่ายภาพ
โอ้ยถ้าดูที่โต๊ะอาหารเนี่ยนะสามคนที่นั่งติดกันเขาอยู่ที่เดียวกันฮะ
นี่อาจารย์เสรีไขความลับมาสักขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอ่านใจตรงหรือเปล่านะเป็นไม่ได้อยากจะ
ไปดูกันเอาเอง
แกะ กล่องดวงใจมาอ่านเลย นะอ่ะก็ติดตามกันต่อไปไม่ต้องเหรอ
ไม่จำเป็นต๊อบจำไว้เลย คนเราต๊อบอยากจะอ่านสิ่งที่อยู่ข้างใน ต๊อบดูได้จากวาจาดวงตาและการกระทำ
อืมนี่
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเข้าไปข้างในเลย
ไม่ต้องใช่ไหม
คนเราพูดอะไรเราก็อ่านใจได
ค้รับ
นะอย่างสมมติว่าพี่บอกว่าต๊อบเย็นนี้ทำงานนะแล้วเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวก็แสดงว่าพี่มองว่าต๊อบเป็นคนตะกะ ถูกไหมล่ะ
<laughs>
อ่าแต่ถ้าเกิดบอกต๊อบเดี๋ยวทำงานต่อนะ
เออ
หลังจากแปดชั่วโมงพี่ให้โอทีก็แปลว่าพี่มองว่าต๊อบเป็นคนงก
หน้าเงินอ่ะผมเรียกว่าคนหน้าเงิน
อ่า นั่นแหละนะเงินหรืองกก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดบอกต๊อบเดี๋ยวนะทำงานเสร็จพอเสร็จปั๊บเดี๋ยวพี่พาไปร้องคาราโอเกะแสดงว่าต๊อบเป็นนักเที่ยว
เออ โอ้อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดสิครับอ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่ง
นี่คือวิธีการอ่านคนจากวาจาเข้าใจไหม
ดีนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีเลย <laughs> ครับ